คลิปนี้ลืมได้ไง สวัสดีจ้าทุกคน ยายนิดเอาคลิปเก็บตกที่ไปเที่ยวไปพักผ่อนที่เขาแผงม้ามาให้รับชมนะจ้า คลิปนี้ยายนิดจะลืมบ่ได้เลยจ้า เพราะว่ามันเป็นอะไรที่น่าจดจำมาก บรรยากาศเขาดีมากๆ เลยค่ะทุกคนค่ะ ยายนิดก็ลืมเอาลงให้เพื่อนๆ เบิ่งเด้อจ้า อยู่บนรีสอร์ทเด้อจ้า ยายนิดจะเอามาให้เบิ่งเป็นการพักผ่อนที่ได้สุขภาพมากเลยเด้อค่ะ เป็นสวนเชิงสุขภาพว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะจ้าเนาะ พักผ่อนได้ในเรื่องความสดชื่นในบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติจ้า อยู่ในสวน สำหรับคนรักสุขภาพน่าไปพักผ่อนมากๆ เลยเด้อค่ะ อันคลิปนี้ยายนิดขอพากย์เสียงเองเด้อจ้า เพราะว่ามันมีเสียงรบกวนเยอะเลย ยายนิดก็เลยตัดเสียงเพื่อที่จะมาพากย์บรรยากาศให้เพื่อนๆ ได้ฟังเด้อจ้าเนาะ เว้าเล่าเรื่องให้ฟังเนาะจ้า อันนี้ยายนิดเพิ่งตื่นใหม่เด้อ ยังบ่ทันได้อาบน้ำ บ่ทันได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเลย มาเก็บบรรยากาศตอนเช้าๆ ให้เพื่อนๆ ได้รับชมเนาะค่ะ อันนี้ยายนิดถ่ายจากมุมสูงของรีสอร์ทของไอ้ สิว่าจั่งใดล่ะ เป็นที่พักสำหรับคนที่จะมาเป็นก๊วนเป็นกรุ๊ปนะจ๊ะ หม่องนี้เนาะ พักได้ประมาณ 40 ถึง 50 คนเลยเด้อจ้ะ ตึกนี้ สิว่าเป็นตึกหรือว่าบ้านหลังนี้เนาะจ้ะ ว่าบ้านหลังนี้ดีกว่า บรรยากาศยามเช้า อันนี้ยายนิดมาถ่ายตอนสายนะคะ เกือบ 8 โมงแล้วจ้ะ ตื่นสวยมื้อนี้ ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งมุมสูง ก็สิเห็นหมอกอยู่แค่นี้แหละจ้าทุกคนคะ น้ำค้างน้ำหมอกนะ ปลิวลงมาเป็นปอยเหมือนไอ้ปอยฝนเลยเด้อจ้า บรรยายบ่ถูกเนาะ เบิด บ่ฮู้ว่าสิบรรยายว่าจั่งใด แต่ว่ามันแบบสุดยอดมากเลยค่ะ บรรยากาศที่นี่เนาะจ้ะ คลิปนี้ได้ถ่ายไว้ตั้งแต่วันที่ 3 นะคะ คืนวันที่ 4 คืนวันที่ 3 จ้ะ เช้าวันที่ 4 เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ยายนิดได้ถ่ายเก็บไว้ ลืมจ้ะ ลืมเอามาถ่าย ลืมเอามาลงให้เพื่อนๆ เบิ่งจ้า เพิ่งมาค้นเบิ่งว่าลืมคลิปใดที่เก็บไว้เนาะจ้า ก็เลยเอามาถ่ายให้เบิ่ง สวยงามจ้า สวนที่เห็นทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็มีทั้งต้นลำไย มีทั้งเงาะนะคะ ทุกคนค่ะ เพิ่นปลูกแบบปลูกปล่อยเป็นธรรมชาติเลยเด้อค่ะ บ่รู้ว่าเขาออกลูกออกหน่วยหรือบ่จ้า เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ตัดแต่งเพื่อที่จะใส่ปุ๋ยหรือว่าให้ออกลูกนะคะ เหมือนกับเพิ่นปลูกไว้เป็นร่มเงาเอาบรรยากาศให้ออกลูกเป็นธรรมชาติก็บ่รู้นะคะ นี่บ่ได้ถามเพิ่น เพราะว่าคุณลุงเพิ่นบ่ทันขึ้นมาเนาะจ้าเนาะ โอ้ย บรรยากาศดีแฮงค่ะทุกคนค่ะ สดชื่น เห็นแบบนี้แล้วอยากย้อนกลับไปอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮาจ้าทุกคนค่ะ สดชื่นจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายนิดแหน่เด้อจ้า ขอบคุณมากๆ ค่ะ